ค่ะเดินทางมาจากไหนคะ
อ่าชลบุรีครับ
ชลบุรีนะคะ มีปัญหาตรงไหนที่อยากจะทำ SMP คะ ช่วยรบกวนเปิดหน้าผากให้ดูหน่อย
อ่า ด้านหน้าครับ
ด้านหน้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ บริเวณด้านหน้าที่บาง ตรงนี้นะคะ
ส่วนด้านบนนะคะ เริ่มร่วงแล้ว ก็เห็นความบางอยู่เล็กน้อยนะคะ ถึงด้านหลังบริเวณนี้ค่ะ กำลังจะเป็นไข่ดาวนะคะ ลูกค้ากังวลก็ต้องการทำให้ครอบคลุมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปตัดผมนะคะ แล้วก็ออกแบบทรงใส่ยาชาทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ วันนี้อยากได้ทรงไหนคะ เป็นทรงพี่แบงค์หรือว่าทรงโค้งทรงได้หาตัวอย่างมาไหมคะ
อ่า น่าจะเหมือนในรีวิวอะครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ในรีวิวก็จะเป็นทรงพี่แบงค์
ครับ ครับ
เดี๋ยววาดให้ดูนะคะ
ครับ
ถ้าชอบไม่ชอบยังไงเราก็สามารถแก้ไขได้เนาะ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดผมเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดแล้วนะคะ บริเวณนี้ ค่ะ นี่ก็คือหลังจากที่เราทำแล้วนะคะ อันนี้สะเก็ดหลุดแล้วนะคะ ดูนิดนึงค่ะ ก็เป็นขอบทรงขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาเติมครั้งที่สอง ตรงบริเวณที่เป็นตัว เอ็ม ที่ไม่มีผมก็จะดูกลมกลืนมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวใส่ยาชาได้เลย ตอนนี้เราก็เก็บครั้งที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้า request คมๆนะคะ ก็ได้ตามนี้เลยค่ะ วันนี้พี่แบงค์มาแล้ว <laughs> ค่ะ เมื่อกี้เห็นตัวเองในกระจกเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ดูดีขึ้นครับ
ค่ะ ความมั่นใจมาประมาณไหนแล้วสำหรับครั้งที่สองค่ะ
ก็เกือบร้อยแล้วครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ สุดยอดเลย อันนี้คือลงทุนตัดสั้นเลยเพื่อพี่แบงค์นะคะ ค่ะ ค่ะนี่ก็คือหลังจากที่เราทำครั้งที่สองแล้วนะคะนี้ผิวเข้าสู่สภาพปกติแล้ว วันนี้มาเติมครั้งที่สามนะคะ ตอนนี้ผมก็เริ่มยาวแล้วเนาะ ผมนี้ตัดได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
กี่วันห้าวันมา
ประมาณห้าวันเนาะ <coughs> ประมาณห้าวันแล้ว เป็นยังไงบ้างคะกับลุคนี้คือฮากันไหม เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรู้จัก
ก็ ครับเริ่ม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับ
ค่ะ มีคนทักยังไงบ้างคะ
ก็เหมือน เหมือนผมงอกใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เขาคิดว่าเป็นผมเนี่ยเนาะ
ครับผม
มีสักคนที่รู้ไหมคะว่าไม่ใช่ผมจริงเป็น SMP
อ๋อ มีครับเพื่อนเขาก็รอดูอยู่รอดูรีวิว
อ๋อหมายถึงว่าเพื่อนก็รู้อยู่แล้วตอนมาทำใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เพื่อนที่รอดูอยู่ครั้งที่สองเขาคอมเมนต์ว่าไงบ้างคะ
ก็ดูดูเหมือนจริงขึ้นครับ
อืม ค่ะ ตัวลูกค้าเองความมั่นใจประมาณไหนคะ
ก็
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับครั้งที่สอง
ก็ เกือบร้อยแล้วครับ
เกือบร้อยแล้วดีใจมากเลยค่ะ เออสำหรับความแดงที่ทำไปกี่วันคะ
แดงอยู่สองวันครับ
อืม
สองวันสองวัน
ประมาณสองสามวัน
ครับผม
แล้วลูกค้าทำเสร็จแล้วไปทำงานได้เลยไหมคะ
ทำครับทำเลยครับ
ไปทำเลย
ครับผม
ร- รู้สึกว่ามันแดงผิดสังเกตจนคนต้องมาทักไหมคะ
ไม่ครับไม่
ไม่มีใครสักคนที่มาทัก
ครับมัน ปกติมันไม่แดงขนาดนั้นนะครับมันไม่แดงเด่นขนาดนั้น
อืม ก็คือการทำ SMP สามารถทำงานได้เลย ไม่ต้องหยุดงานก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค อันนี้ก็คือ ผลลัพธ์ครั้งที่สองนะคะ ก็จะมีความแตกต่างของผมจริงเล็กน้อย แต่เคสนี้ก็ไว้ผมประมาณนี้ได้นะคะ ถ้าให้เนียนสุดคือสั้น สั้นกว่านี้ คือเนียนสุดแต่อย่างนี้ก็ได้นะคะ รบกวนก้มนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็ยัง มีความแตกต่างของ อ่า บริเวณที่ไม่มีผมจริงอยู่ รอบนี้ก็จะเก็บให้เนียนขึ้นค่ะ นิดนึง โอเคค่ะ รบกวนหมุนให้ดูหน่อยค่ะ ค่ะ หมุนเลยค่ะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดผมนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็จะมาสัก เอ่อ ค่ะ นี่ก็คือฝึกตัดครั้งแรกนะคะ ดูแลตัวเองง่ายๆที่บ้านเนาะ แบตเตอเลี่ยนก็มีหลายอย่างค่ะ ตัวที่ตัดอยู่นี้คือคมชิดนะคะ ก็แรกๆก็อาจจะเก๊ๆกังๆนิดนึง แต่ ทำสักครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ ก็จะเริ่มชินแล้ว ต่อไปก็ คือ เร็วกว่าแปรงฟันว่างั้นเถอะตัดผมอะค่ะ ด้านหลังก็จับแบบนี้จะถนัดกว่านะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ตัดผมเรียบร้อยแล้วด้วยตัวเองนะคะ เป็นการฝึกตัดผม ตอนนี้ลูกค้าก็ตัดผมเองได้แล้วนะ เสร็จแล้ว เอ่อ ดูเปรียบเทียบนะคะ คือครั้งที่สองค่อนข้างที่จะแดง แต่พอผิวเข้าสู่สภาพปกติแล้วนะคะ พอตัดแล้วก็จะกลมกลืนมากขึ้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะเคสนี้แดงนิดนึงนะคะ ไม่ใช่นิดนึงก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ความแดงก็จะหายไปนะคะ ด้านข้าง เอ่อ เหมือนจะเป็นรอยเป็นชั้นความแดงนะคะ แต่พอความแดง เริ่มหายไปมันก็จะกลมกลืนกันนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ทำมาครั้งที่สอง โอเค เมื่อกี้เห็นตัวเองแล้วเป็นไงบ้างคะ ผลลัพธ์ครั้งที่สาม
ก็โอเคครับ
ค่ะ ถ้าให้ความ ให้คะแนนหน่อย หนึ่งร้อยคะแนนจะให้กี่คะแนนคะ
ก็ให้ร้อยนะครับ
ให้ร้อยเลย ดีใจมากเลยค่ะ ช่างก็ชื่นใจเนาะ อันนี้ก็แนะนำให้ตัดสั้นเมื่อกี้ ก่อนที่จะทำครั้งที่สองก็ฝึกตัดแล้ว อาทิตย์ละสองครั้งจะจะเหมาะสมนะคะ ตอนมานี่คือมีผมประมาณนึงเนาะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ล้านแบบใส แต่ว่าสามารถที่จะ แบบเป๋อะไรได้อยู่ อ่า พอเรามาทำ SMP อย่างนี้รู้สึกเสียดายผมไหมคะ
ไม่ครับไม่เสียดาย
ไม่รู้สึกเสียดาย เพราะตั้งใจอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ตั้งใจมานานหรือยังคะสำหรับการทำ SMP
ก็หลังจากดูรีวิวพักหนึ่งก็ตัดสินใจมาทำ
ค่ะ พักหนึ่งนี้นานแค่ไหนคะ
อ่า ประมาณ สองเดือนครับเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วย
สองเดือน อ๋อแต่จริงๆอยากมาเลยเนาะ
จริงๆก็อยากมาเลย
โอเค โอเค ก็มั่นใจจริงเนาะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะ